การจะทำหนังแต่ละเรื่องมีรายละเอียดและขั้นตอนเยอะมากเลยใช่ไหมครับ จึงทำให้บางทีหนังแต่ละเรื่องมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่บางทีคนอาจจะไม่สังเกตกัน วันนี้ Frameraid จะหยิบข้อผิดพลาดจากหนังชื่อดังอย่าง Oppenheimer จากผู้กำกับชื่อดังอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนมาให้ทุกคนดูครับว่า ในหนังจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรกันบ้างนะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ดาวของธงอเมริกา ในหนังครับเราจะเห็นว่าธงของอเมริกาเนี่ยจะมีดาวถึง 50 ดวงใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วตามประวัติศาสตร์เนี่ยธงอเมริกาที่มีดาวถึง 50 ดวงครับจะถูกใช้ในปี 1959 เนื่องจากตามเวลาในหนังครับเป็นช่วงปี 1945 หรือว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ รัฐทั้งหมดเนี่ยในอเมริกายังมีแค่ 48 รัฐในตอนนั้น จึงทำให้ดาวบนธงของอเมริกาเนี่ยจะมีแค่ 48 ดวงนะครับ และรัฐที่ถูกเพิ่มมา 2 รัฐในภายหลัง ในปี 1959 ก็ได้แก่รัฐฮาวายและ阿拉สกาครับ ข้อที่ 2 ในซีนที่กำลังนับถอยหลังการทดลองระเบิดลูกแรก อุปกรณ์ที่อยู่ข้างหลัง Oppenheimer เนี่ยนะครับ มีชื่อว่า Aeronautical Periscopic Sextant นะครับ เครื่องนี้จริงๆแล้วครับ เป็นเครื่องที่ใช้สำหรับการดูดาวนะครับ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์สำหรับการมาใช้ในการดูระเบิดนะครับ เนื่องจากเป็นเลนส์ telescope สำหรับเอาไว้ส่องอะไรที่มันไกลมากๆเนี่ย แล้วการเอามาใช้ในการดูระเบิดเนี่ย มันเอามาใช้ไม่ได้นะครับ แถมเครื่องนี้จริงๆแล้วครับ มันถูกคิดค้นหลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยนะครับ ข้อที่ 3 ขาของเอ็ดเวิร์ดเทเลอร์ ขาของเอ็ดเวิร์ดเทเลอร์เนี่ยครับ จริงๆแล้วครับ เขาเป็นคนขาเป๋นะครับ ซึ่งในหนังเนี่ยเขาเดินเหมือนคนปกติเลย เนื่องจากในปี 1928 ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมัน เอ็ดเวิร์ดเทเลอร์ครับกำลังนั่งรถรางครับเพื่อไปหาเพื่อนที่นัดไว้เพื่อจะไปเดินเขากัน แต่ว่าเขานั่งรถเลยป้ายครับ เขาจึงกระโดดออกจากรถและล้มกลิ้งเข้าไปใต้ล้อครับ จึงทำให้ขาของเขาเนี่ย โดนล้อทับและขาด และหลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยหมอก็ต่อขาของเขาได้ แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยครับก็ทำให้เขาเดินกระเพกไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ข้อที่ 4 ฉากรับรางวัลในช่วงท้ายของหนัง ฉากรับรางวัลในช่วงท้ายของหนังนะครับ งานรางวัลนี้ครับมีชื่อว่า Fermi Award นะครับ งานนี้ถูกจัดขึ้นในปี 1963 แต่ข้อผิดพลาดนี้ครับไม่ได้อยู่ที่งานรางวัลนะครับ แต่อยู่ที่ชายคนนี้ครับ เออร์เนสต์ ลอเรนซ์ ซึ่งตามประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย เออร์เนสต์ ลอเรนซ์นะครับ เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 1958 จากโรคกระเพาะลำไส้อักเสบเรื้อรัง ก่อนที่จะมีงานรับรางวัลนี้ถึง 5 ปี ข้อที่ 5 หนังสือพิมพ์ที่ Oppenheimer อ่าน ในซีนที่ Oppenheimer นะครับกำลังอ่านพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ใช่ไหมครับ เรื่องที่ฮิตเลอร์กำลังเริ่มบุกโปแลนด์เนี่ย จะเห็นได้ว่าช่องวันเดือนปีด้านบนนะครับ มีการสะกดเดือนกันยายนผิดจาก September ครับ เป็น Steptember ครับ ข้อที่ 6 ในซีนที่ Oppenheimer นะครับเข้าพบกับประธานาธิบดีทรูแมนนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยตอนที่เพิ่งเข้าไปพบในห้องนะครับ จะเห็นว่าโบของประธานาธิบดีเนี่ยผูกไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอคุยกันไปสักพักเนี่ยโบก็กลับมาสวยเป็นปกติซะงั้นเลยครับ ข้อที่ 7 สภาพอากาศที่ไม่ปกติ ซีนนี้นะครับ Oppenheimer ครับกำลังปีนขึ้นไปเช็คสภาพระเบิดบนหอคอยใช่ไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าระหว่างที่ปีนขึ้นไปเนี่ยลมแรงมากๆเลย แต่พอปีนขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยลมกลับนิ่งมันปกติซะอย่างนั้นเลยนะครับ ข้อที่ 8 ผ้ากันเปื้อน ซีนที่ผู้พันโกฟและ Oppenheimer ครับนั่งรถไฟไปด้วยกันเนี่ยการตัดสลับระหว่าง2คนนี้ครับจะเห็นว่าผ้านะครับบนโต๊ะเนี่ยมันวางคนละตำแหน่งกัน ซีนของผู้พันโกรฟนะครับผ้าครับจะอยู่ฝั่งริมของหน้าต่างนะครับ แต่พอมาเป็นซีนของ Oppenheimer เนี่ยผ้าจะมาอยู่ขอบโต๊ะฝั่งด้านนอกแทนนะครับ ข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายนี้นะครับในฉาก test ระเบิดลูกเล็ก จะเห็นว่าผู้ชายเสื้อสีน้ำตาลคนนี้นะครับเดินนำหน้าไปก่อน แล้วก็จะมีผู้หญิงคนนี้เดินตามไปด้วยนะครับ แต่การตัดสลับระหว่างซีนนี้นะครับ จะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเดินไปถึงจุดหมายก่อนผู้ชายซะงั้น
เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของ Oppenheimer ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะหาข้อผิดพลาดของหนังเลยนะครับ แต่ว่าเอาข้อผิดพลาดเนี่ยมาเป็นแก๊กให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ว่าในหนังเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรบ้าง ถ้าใครอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับหนัง ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ